เฉลยแก หนูว่าถ้า ถ้าสอนแล้วมีคนเข้าใจ สอนแล้วพออธิบายปุ๊บเราก็ พอไปเจอใหม่ อธิบายปุ๊บฟังเลยเข้าใจแล้วพอไปเจอใหม่ก็ทำได้ นั่งดีๆนั่งดี อันนี้เอามือลงลงมามือมือไปกัดไปเรื่อยสมาธิอยู่ในมือที่มือกัดมือเนี่ยปากกัดมือเนี่ย นะครับปัญหาก็คือคนอ่านหนังสือออกอย่าง ยัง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 ใบตองเนี่ยไม่ฟังเนี่ย นะครับมีคนทำได้อยู่คนเดียวตอบข้อนี้ ข้อนี้เป็นข้อแล้วก็เป็นคน อ่านได้ทั้งหมดนะแต่ไม่เข้าใจอย่างใบตองเนี่ยกูว่าเธออ่านได้หมดเลย แล้วก็ แบม แบมนี่ปัญหาคือฉันจะจับตัวเลขมาบวกกันหมดมาลบกันหมดเอาอีกสองอันเนี่ย จริงไหม เธอคิดไหมว่าจะมาบวกกันเนี่ย ฮะ มันบอกยังไงนะมันรวมกันยังไงเรามันมีคำยังไงเราที่มาบอกว่าพวกนี้มันรวมกันน่ะ เนี่ย หนูก็จะไปหาแล้วมันแล้วมันมีคำตอบไหม
มีแล้ว
บวกมันมีด้วยไงนี่คือการหลอกแบบการหลอกแบบเหนือชั้นมากเลย นี่ไง มันมีด้วยไง เห็นไหมครับ นี่มันหลอกเด็กไง มันหลอกเด็กว่าสมมติว่าเด็กไม่อ่าน นั่งดีๆหน่อย เธอ เธอไม่เข้าใจครูหรอกครับว่าครูยืนสอนตรงนี้แล้วเธอมันบิดขี้เกียจโชว์ครูแบบนี้
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท โอ้โห มารยาทต้องมีลูก มาบิดโชว์แบบนี้โอ้โห แล้วเราก็ตัวโตแล้วไม่เข้าใจเลย นะครับแบบนี้คือการหลอกแบบ เหนือชั้นมาก เด็กไม่อ่านไม่สองตัวนี้บวกกันเอากูตอบข้อนี้เลยเห็นไหมมีคนตอบอ่ะ
แล้วค่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วว่าใครอ่ะนะครับรู้ตัวเองอยู่แล้ว อ่ะมาดู ฉัน มีเงินออมสามหมื่นมันก็บอกว่าบีมเนี่ยเป็นไง
มีเงินออมสามหมื่น
ก็มีอยู่สามคนเนี่ยบีม บีมต้องมีสามหมื่นแน่ๆละฉันน่ะ สามหมื่น แล้วเรามีเงินออมสองหมื่นหกนะครับบอกนี่คือบอสบอสนี่ต้องเป็นไง ถ้าถ้าเปรียบเสมือนถ้าถ้าเรียงลำดับอะบอสนี่เป็นไง
ลำดับสุดท้าย
บอสในลำดับสุดท้ายเลยเพราะว่ามันน้อยกว่านะสองหกเก้าศูนย์ศูนย์นี่คือบอสนะคือบอสตัวนี้นะ แล้วทีนี้มันก็เหลืออีกคนนึงอ่ะ คืออะไรครับบิ๊กก็ไปอ่านของบิ๊ก ฉันมี บิ๊กมันพูดว่าฉันมีเงินออมน้อยกว่าบีมแต่มากกว่าบอส บิ๊กจะอยู่ตรงไหน แต่นี่คือตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งมากสุดนี่ตำแหน่งน้อยสุดแล้วก็ บิ๊กบอกมาว่าฉันมีเงินออมน้อยกว่าบีมแต่มากกว่าบอส บิ๊กอยู่ตรงไหน บิ๊กอยู่ตรงไหน
ตรงกลางค่ะ
ก็นี่คือมากสุดอ่ะอันนี้คือน้อยแล้วบิ๊กก็บอกว่าฉันมีเงินออมเป็นไงน้อยกว่าบีมก็คือน้อยกว่าสามหมื่นเนี่ย แล้วก็มีเงินมากกว่าบอสก็คือมากกว่าตรงนี้มันมันบังคับให้บิ๊กอยู่ตรงตรงไหนตรงกลางเลยบิ๊กอ่ะอยู่ตรงกลาง เนี่ยตีข้อความแบบเนี้ย แบม อ่านนะครับอ่านแล้วจับใจความตีความดีๆไม่ได้ยาก แล้วยังไงอ่ะจากข้อมูล ฉันเงินออมของบิ๊กควรเป็นเท่าไหร่
ควรเป็นข้อใด
มันควรเป็นยังไงอ่ะควรจะน้อยกว่าสามหมื่นแล้วก็มากกว่าสองหมื่นหก
ต้องมากกว่า
แล้วควรเป็นนี้ได้ไหม
ไม่ได้น้อยเลย
มันมันไปอยู่น้อยกว่าสองหมื่นหกไงเพราะนั้นนี่ก็ไม่ใช่ ควรเป็นนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
เจ็ดร้อยมันต้องเจ็ดร้อยมันเจ็ดร้อยห้าสิบมันน้อยกว่าเก้าร้อยมันต้องอยู่ต่ำอย่างนี้บิ๊กก็เป็นอันนี้ไม่ได้ สุดท้ายยิ่งเป็นอันนี้ไม่ได้ในห้าหมื่นหกมันก็ทะลุมานี่ มันไม่อยู่ตรงกลางมันก็ต้องเป็นอันนี้เห็นไหมครับข้อนี้แหละ ความจริงตอบอย่างอื่นก็ได้เลยตอบแบบสองหมื่นแปดห้าพันห้าร้อยอย่างเงี้ยก็ยังได้อันนี้เขาสมมุติตัวเลขมา ควรเป็นข้อไหนควรเป็นข้อนี้ครับ ใช้ความเข้าใจพิจารณาลำดับไม่ใช่เอามาบวกมาลบกันเสมอไปนะ ตัวเนี้ยเป็นตัวหลอกแล้วก็แบมคิดมาเป็นแบบนี้แสดงว่า หลายครั้งแล้วนะแล้วก็คิดแบบเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้เลยว่าแบมคิดมาเนี่ยผิดสันนิษฐานตัวเองไว้ว่าผิด นี่ทำไมมันคิดเร็วอย่างนี้ว่าผิด เธอลองรู้ว่าเธอจะตอบข้อนี้ปุ๊บให้เธอคิดกลับกันว่าฉันจะไม่ตอบข้อนี้แล้วไปดูสามข้อนี้ อย่างเงี้ย นะเป็นการเช็คตัวเองนะ ครูก็ยังเหนื่อยครับหกเจ็ดคนได้คนเดียวนะครูก็เหนื่อยนะ